ในยุคที่ข้อมูลเคลื่อนที่เร็วกว่าความคิด มนุษย์กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์ ยุคของปัญญาประดิษฐ์ AI ไม่ได้มีเพียงแค่โปรแกรมที่รันคำสั่ง แต่มันคือระบบที่เรียนรู้ พัฒนา และปรับตัวจากโลกที่เราสร้างขึ้น ทุกการคลิก ทุกภาพ ทุกคำล้วนถูกแปลเป็นความรู้ที่ทำให้เข้าใจเรามากขึ้นในทุกวินาที วันนี้ AI อยู่รอบตัวเรา ในโทรศัพท์ รถยนต์ โรงงาน การแพทย์ ไปจนถึงงานศิลปะ ที่ครั้งหนึ่งเราเชื่อว่าเป็นพื้นที่เฉพาะของมนุษย์ มันช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และเปิดประตูสู่นวัตกรรมที่เราไม่เคยคาดคิด แต่ทุกพลังที่ยิ่งใหญ่ล้วนมาพร้อมความสำคัญ เราจะใช้ AI เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นได้อย่างไร เราจะรักษาความเป็นมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์ และความรับผิดชอบท่ามกลางยุคดิจิตอลนี้อย่างไร ปัญญาประดิษฐ์มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น และเราทุกคนคือผู้กำหนดทิศทางของมัน อนาคตของ AI ไม่ได้ถูกเขียนโดยโค้ดเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกเขียนโดยเรา ทุกการตัดสินใจ ทุกการเลือกใช้ และทุกความตั้งใจ ที่ทำให้เทคโนโลยีรับใช้โลกใบนี้ ไม่ใช่ครอบงำมัน นี่มันคือก้าวต่อไปของการวิวัฒนาการ และเรื่องราวของมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น